ราชภัฏคิงคัพเกิดเกรียงไกร เจิดไทยพระวชิรเกล้าจักรีศรี สมเด็จพระราชินีคู่บารมี ด้วยจงรัก ด้วยภักดี ด้วยหัวใจ ถ้วยพระราชทานเกียรติยศล้ำเลอค่า จารึกตราสัญลักษณ์จรัสไสว พลังกีฬาพลังราชภัฏรวมใจ เชิดชูไว้คนของพระราชา หนึ่งศตวรรษราชภัฏ Phetburi เทคโนโลยีนวัตกรรมนำภาษา ดิจิทัลองค์ความรู้สู่คลังปัญญา เพชรล้ำค่ายอดอัญมณีสีแผ่นดิน ราชภัฏคิงคัพครั้งที่ 1 ให้ตราตรึงในดวงจิตพิสิทธิ์ศิลป์ ลานร่มตาลสามัคคีสีสมจริง เยี่ยมยลถิ่นวัฒนธรรมนำสุขสราญ ขอต้อนรับด้วยไมตรีที่มาเยือน ขอต้อนรับผองเพื่อนสมัครสมาน 38 ราชภัฏร่วมปณิธาน สนองงานสร้างชุมชนสร้างคนดี ราชภัฏคิงคัพเกิดเกรียงไกร เจิดไทยพระวชิรเกล้าจักรีศรี สมเด็จพระราชินีคู่บารมี ด้วยจงรัก ด้วยภักดี ด้วยหัวใจ ถ้วยพระราชทานเกียรติยศล้ำเลอค่า จารึกตราสัญลักษณ์จรัสไสว พลังกีฬาพลังราชภัฏรวมใจ เชิดชูไว้คนของพระราชา หนึ่งศตวรรษราชภัฏ Phetburi เทคโนโลยีนวัตกรรมนำภาษา ดิจิทัลองค์ความรู้สู่คลังปัญญา เพชรล้ำค่ายอดอัญมณีสีแผ่นดิน ราชภัฏคิงครับครั้งที่ 1 ให้ตราตรึงในดวงจิตพิสิทธิ์ศิลป์ ลายมตาลสามัคคีสีสมจริง เยี่ยมยนต์ถิ่นวัฒนธรรมนำสุขสราญ ขอต้อนรับด้วยไมตรีที่มาเยือน ขอต้อนรับผองเพื่อนสมัครสมาน 38 ราชภัฏร่วมปณิธาน สนองงานสร้างชุมชนสร้างคนดี ราชภัฏคิงคัพเกิดเกรียงไกร เจิดไท้พระวชิรเกล้าจักรีศรี สมเด็จพระราชินีคู่บารมี ด้วยจงรัก ด้วยภักดี ด้วยหัวใจ ถ้วยพระราชทานเกียรติยศล้ำเลอค่า จารึกตราสัญลักษณ์จรัสไสว พลังกีฬาพลังราชภัฏรวมใจ เชิดชูไว้คนของพระราชา หนึ่งศตวรรษราชภัฏ Phetburi เทคโนโลยีนวัตกรรมนำภาษา ดิจิทัลองค์ความรู้สู่คลังปัญญา เพชรล้ำค่ายอดอัญมณีสีแผ่นดิน ราชภัฏคิงคัพครั้งที่ 1 ให้ตราตรึงในดวงจิตพิสิทธิ์ศิลป์ ลายมตาลสามัคคีสีสมจริง เยี่ยมยนต์ถิ่นวัฒนธรรมนำสุขสราญ ขอต้อนรับด้วยไมตรีที่มาเยือน ขอต้อนรับผองเพื่อนสมัครสมาน 38 ราชภัฏร่วมปณิธาน สนองงานสร้างชุมชนสร้างคนดี ราชภัฏคิงคัพเกิดเกรียงไกร เจิดไท้พระวชิรเกล้าจักรีศรี สมเด็จพระราชินีคู่บารมี ด้วยจงรัก ด้วยภักดี ด้วยหัวใจ ถ้วยพระราชทานเกียรติยศล้ำเลอค่า จารึกตราสัญลักษณ์จรัสไสว พลังกีฬาพลังราชภัฏรวมใจ เชิดชูไว้คนของพระราชา หนึ่งศตวรรษราชภัฏ Phetburi เทคโนโลยีนวัตกรรมนำภาษา